จดหมายเหตุกรุงศรี เมื่อเอ่ยถึงการเที่ยวน้ำตก ภาพการต้องบุกป่าฝ่าดง คือสิ่งแรกที่นึกถึงใช่ไหมครับ แต่ที่น้ำตกเพียงดิน อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยทำให้เราลบภาพจำนั้นไปเลยครับ น้ำตกเพียงดิน หรือน้ำตกวิสุทธารา อยู่ห่างจากสวนหินผางามเพียง 2 กิโลเมตรครับ เป็นน้ำตกที่อยู่ติดถนนเข้าถึงง่าย ไม่ต้องเดินขึ้นเขาให้เหนื่อย มีลักษณะเป็นหินปูนตามธรรมชาติ และเป็นน้ำตกขนาดกลางที่มีหลายชั้น บางชั้นอาจต้องปีนป่าย บางชั้นมีน้ำใสไหลเป็นแอ่ง ลงเล่นน้ำได้โดยไม่เป็นอันตรายครับ บรรยากาศโดยรอบร่มรื่น เพราะโอบล้อมด้วยป่าธรรมชาติ เหมาะสำหรับมาปิกนิกพักผ่อน ที่สำคัญน้ำตกแห่งนี้มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ในตอนหน้าไปเที่ยววัดที่อำเภอนาแห้วกันต่อครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย